การอ่านแจกลูก การสะกดคำ สระเอีย น้องๆจำได้ไหมคะ ว่าสระที่เห็นอยู่นี้คือสระอะไร ใช่แล้วค่ะ สระที่น้องๆเห็นอยู่นี้ คือสระเอีย เอ๊ะ ยังมีใครจำได้ไหมนะ ว่าสระเอียเขียนอย่างไร เราไปทบทวนการเขียนสระเอียกันนะคะ สระเอีย มีวิธีการเขียนแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าสระเอีย มีวิธีการแจกลูก และความหมายของคำอย่างไร เริ่มจากคำว่า เงีย มาจากคำว่า งัวเงีย หมายถึงอาการของคนที่เพิ่งตื่นนอน ยังง่วงอยู่ เรามาดูคำว่า เงีย กันนะคะ เงีย มาจาก งองู ผสมกับ สระเอีย สะกดว่า งอ เอีย อ่านว่า เงีย เนีย มาจากคำว่า นัวเนีย หมายถึง เกี่ยวพันกัน คำว่า เนีย มาจาก นอหนู ผสมกับ สระเอีย สะกดว่า นอ เอีย อ่านว่า เนีย เปีย มาจากคำว่า ผมเปีย หมายถึง ผมที่ไว้ยาวบริเวณท้ายทอย ผมที่ถักห้อยยาวลงมา คำว่าเปีย มาจาก ปอปลา ผสมกับ สระเอีย สะกดว่า ปอ เอีย อ่านว่า เปีย เมีย หมายถึง ภรรยา คำว่า เมีย มาจาก มอม้า ผสมกับ สระเอีย สะกดว่า มอ เอีย อ่านว่า เมีย เยีย หมายถึงคำที่ใช้เรียกไก่ตัวผู้ มีรูปร่างคล้ายไก่ตัวเมีย เรียกไก่เยีย หรือหมายถึง งามยิ่ง คำว่า เยีย มาจาก ยอยักษ์ ผสมกับ สระเอีย สะกดว่า ยอ เอีย อ่านว่า เยีย เลีย หมายถึงการแสดงอาการที่เราใช้ลิ้นกวาดบนสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คำว่า เลีย มาจาก ลอลิง ผสมกับ สระเอีย สะกดว่า ลอ เอีย อ่านว่า เลีย เรามาทบทวนคำที่มาจากสระเอียกันนะคะ คำว่า เงีย มาจาก งองู ผสมกับ สระเอีย สะกดว่า งอ เอีย อ่านว่า เงีย คำว่า เนีย มาจาก นอหนู ผสมกับ สระเอีย สะกดว่า นอ เอีย อ่านว่า เนีย คำว่าเปีย มาจาก ปอปลา ผสมกับ สระเอีย สะกดว่า ปอ เอีย อ่านว่า เปีย คำว่า เมีย มาจาก มอม้า ผสมกับ สระเอีย สะกดว่า มอ เอีย อ่านว่า เมีย คำว่า เยีย มาจาก ยอยักษ์ ผสมกับ สระเอีย สะกดว่า ยอ เอีย อ่านว่า เยีย คำว่า เลีย มาจาก ลอลิง ผสมกับ สระเอีย สะกดว่า ลอ เอีย อ่านว่า เลีย ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆเขียนแจกลูกและสะกดคำจากคำที่กำหนดให้ ตัวอย่างเช่น เยีย มาจาก ยอยักษ์ ผสมกับ สระเอีย สะกดว่า ยอ เอีย อ่านว่า เยีย เลีย เราดูเฉลยกันนะคะ เลีย คำว่า เลีย มาจาก ลอลิง ผสมกับ สระเอีย สะกดว่า ลอ เอีย อ่านว่า เลีย เงีย คำว่า เงีย มาจาก งองู ผสมกับ สระเอีย สะกดว่า งอ เอีย อ่านว่า เงีย เปีย คำว่าเปีย มาจาก ปอปลา ผสมกับ สระเอีย สะกดว่า ปอ เอีย อ่านว่า เปีย เมีย คำว่า เมีย มาจาก มอม้า ผสมกับ สระเอีย สะกดว่า มอ เอีย อ่านว่า เมีย เนีย คำว่า เนีย มาจาก นอหนู ผสมกับ สระเอีย สะกดว่า นอ เอีย อ่านว่า เนีย สนุกกันไหมคะน้องๆ วันนี้รู้จักกับการแจกลูกและสะกดคำสระเอียกันแล้ว ครั้งหน้าเราจะไปดูการแจกลูกและการสะกดคำสระอัวกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ